ประจำหลักๆที่ร้านก็เป็นผัดไทยครับผัดไทยกุ้งกรอบอ่ากุ้งสดแล้วก็ผัดไทยหมูกรอบครับผัดไทยกากหมูมันเป็นร้านลับอะครับเขียนคอนเซปต์ว่ามากับกิ๊กแจ้งพนักงานเดี๋ยวจะไปดูต้นทางให้ครับ สวัสดีครับผมอ้นนะครับร้านเตี๋ยวผัดไทยชายคลองบางคูวัดปทุมธานีครับทำที่ร้านนี้เข้าปีที่สองครับขายไลน์แมนมาหลายปีอยู่เหมือนกันครับ เป็นเป็นธรรมชาติแบบนี้เลยครับเป็นเป็นบ้านปกติอย่างนี้เลยครับบ้านชายคลองที่บ้านก็เป็นพื้นที่ประมาณบ้านกึ่งบ้านสวนนะครับติดคลองครับเป็น ประมาณชนบทนิดนึงครับลูกค้าลูกค้าตั้งให้เลยว่าเป็นร้านลับครับมันเพราะว่ามันเข้าลำบาก ลึกลับถนนก็แคบนิดนึงครับถ้าตั้งหลักตั้งแต่สี่แยกบางคูวัดนะครับก็ชิดซ้ายยูเทิร์นใต้สะพาน ซอยที่สองครับปากซอยจะเขียนซอยเงินล้านครับเข้ามามีซอยแยกอีกเขียนว่าซอยคลองบุ้งครับ วิ่งเข้ามาเจอป้ายซอยตันครับแล้วก็มีป้ายร้านครับก็สุดซอยเลยครับได้ครับถ้า Google Map ปักหมุดเตี๋ยวผัดไทยชายคลองบางคูวัดตรงเลยครับส่วนใหญ่นะครับเมนูที่ประจำหลักๆที่ร้านก็เป็นผัดไทยครับผัดไทยกุ้งกรอบอ่ากุ้งสดแล้วก็ผัดไทยหมูกรอบครับผัดไทยกากหมู ครับแล้วก็พวกเมนูหมูกรอบทอดน้ำปลาคั่วพริกเกลือครับคือมันเป็นมันเป็นร้านลับอะครับก็เลยก็เลยนึกแบบเล่นๆเออแบบเออน่าจะพากิ๊กมาได้เป็นร้านที่แบบน่าจะหาไม่เจอครับก็เลยเขียนคอนเซปต์ว่ามากับกิ๊กแจ้งพนักงานเดี๋ยวจะไปดูต้นทางให้ครับร้านเปิดทุกวันตั้งแต่เก้าโมงครึ่งถึง บ่ายสามครึ่งนะครับหยุดทุกวันศุกร์ครับนะครับว่างผ่านไปผ่านมาเส้นปทุมบางคูวัดก็ลองเข้ามาเสพบรรยากาศดูครับเปรี้ยวปากรีวิว
กด subscribe YouTube เปรี้ยวปากด้วยนะ